เนี่ยค่ะทุกคนเพราะเกิดติดกันอย่างนี้เนาะ เขาแก่แล้วแต่ว่า คิดว่าน่าจะเอาไปอบเนยได้นะคะ สวัสดีปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคน ถึงป้าอ้นจะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนช้าแต่ก็มานะคะ เพราะว่าช่วงปีใหม่ป้าอ้นยุ่งมากๆเลยค่ะ ก็เลยมาช้านิดนึงนะคะ ป้าอ้นขอเปิดคลิปแรกของปีนี้เป็นคลิปเก็บเห็ดหมานๆนะคะ เก็บเห็ดนางรมแล้วก็เก็บตกเห็ดดำขาเหลืองที่เหลือค่ะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมคลิปนะคะ ป้าอ้นก็ขออวยพรปีใหม่ย้อนหลังนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ขอให้มีแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆช่วงเวลาค่ะ ว่าแล้วทุกคนก็ไปติดตามชมคลิปเก็บเห็ดหมานๆต้นปีของป้าอ้นได้เลยค่ะ ทุกคนเจอแล้วค่ะ เห็ดนางรมนะคะ สีจะกลมกลืนนะคะ หูขาอวบๆต้องมุดหน่อยนะคะทุกคน เอาถุงมาใส่ อืม ไม่ได้เอามีด โอ้ยหักง่ายค่ะทุกคนดูค่ะ อุ้ยอวบสวย เก็บค่ะ มีรอยแทะด้วย รอยแทะ แต่ว่า ดอกเขายังอ่อนค่ะ นี่เอาไปต้มยำ อุ้ยดูตรงนี้อ่อนๆเลยค่ะป๊อด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนามเยอะค่ะทุกคน ดูค่ะ ต้องระวังหู เนี่ยค่ะ ได้อ่อนๆอย่างนี้นะ หูเสียดาย อันนี้เขาเล็กเกินค่ะทุกคน เล็กเกินเราต้องตัดใจนะคะ เก็บเฉพาะอันที่ดอก ใหญ่ๆกินได้หูยดูข้างล่างด้วย นี่ค่ะทุกคน ข้างล่างสีเขากลมกลืน สีเขาเป็นตามสภาพแวดล้อมนะคะ เพราะว่าเขาดำเหมือนขอนเลยค่ะ หูแต่ข้างในลึกๆอ่ะ นั่นคุณลุงเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ แกเดินไปหา อุ้ยดูค่ะ อุ้ย หน้าหนาวอย่างนี้ บ้านเราอย่างนี้ล้วงได้ไม่เจองูนะคะทุกคน ดึงค่ะ อุ้ยดู ดอกยังสวยเลยค่ะ อืม จะเสียดายอันนี้เขาขึ้นราแล้วนะคะ ดอกข้างในนี้แก่แล้วนะคะ ชูช่อเลย ทุกคน เจอดอกยักษ์ ที่บนขอนไม้นะ ดอกยักษ์ดอกบานไม่แน่ใจว่าเขาแก่หรือยัง เดี๋ยวปีนขึ้นไปดูค่ะ เสียดายจังค่ะ เขาแก่แล้วแต่ว่า คิดว่าน่าจะเอาไปอบเนยได้นะคะ ทอดกรอบ ทำไมเขาออกให้แค่ดอกเดียว เดี๋ยวพวกเราขอเสียงดวงแวะดูเห็ดดำขาเหลืองก่อนนะคะ ว่าเขาจะยังอยู่รอป้าอ้นหรือเปล่า เกือบมาไม่ทันค่ะทุกคน รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายจริงๆนะคะ ดูค่ะ เขาเปื่อย เขาเริ่มจะเปื่อยแล้วนะคะ อีกทางนี้อีก แบบนี้คือเขาเน่าแล้วนะคะ ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ นี่ยังได้อยู่ค่ะ เนี่ย ดอกนี้สวย เน่าไม่เอ่ยลุ้นกันค่ะ ยังได้ค่ะ เนี่ย ว้าวทุกคนดูค่ะ <laughs> คุณลุงเปิดน้ำลำไยรอแล้วนะ ยังค่ะ ยังไม่เน่าค่ะ <laughs> คุณลุงร้อนว้าวอีกแล้ว ได้ค่ะ เก็บเร็วๆเลยนะคะ ดูค่ะ แย่แย่ อย่าโชว์มาก เดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญ เก็บค่ะ เก็บ ดูตรงนั้นค่ะ ตามไปค่ะ เก็บได้เฉพาะบางดอกนะคะ บางดอกที่เขาเปื่อยแล้วก็ไม่เอาค่ะ อันนี้เปื่อยจริง ตรงนี้ยังได้ค่ะ ยังพอได้อยู่ค่ะทุกคน เสียดายนะ ปีนี้เขาออกช้าค่ะ ก็เลยเก็บ ไม่ทันก่อนที่จะไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ แต่โชคดีที่บางดอกเขายังรอให้ป้าอ้นมาเก็บ วันนี้เน่า ดอกใหญ่ยังรอป้าอ้นค่ะ ทางนู้นอีกนะคะ เจอกลุ่มนี้ แทบกรีดหลบค่ะ เพราะว่าเขายังไม่เน่าและสีเขาสวยด้วย แล้วก็ดอกใหญ่อารมณ์อารมณ์เทิมบาเริ่มเทิมเลยค่ะ อืม เสียงเสียดสีกับชุดป้าอ้นนะว่าอันนี้เน่า อันนี้ยังค่ะ ตรงนี้ขาบวมน้ำนะคะ ขาอวบ จะบอกว่าขาอวบ แต่ว่าเขาก็อวบเพราะบวมน้ำจริง เสียงแขนเสื้อเสียดสีได้ยินกรึบกรึบกรึบเพราะว่า เพราะว่าชุดใหญ่ค่ะทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะ ดึง รอยคนเก็บ อุ้ยตอนนั้นอีกดอกนึงค่ะ สวย นี่ คุณลุงเรียกมาเก็บตรงนี้ วันนี้ รอบสุดท้าย ก็ต้องเก็บให้ เยอะเท่าที่เยอะได้นะ แต่คุณลุงเขาเน่าแล้วตรงนี้นะ จะเอาไปหมก ใส่ ตะไคร้ ข่าตะไคร้ กินแก้หนาว อุ๊ยอีกดอกตรงนี้ค่ะ ดอกสวยๆเราอยากข้าม กลับมาคืน เนี่ยค่ะทุกคนเพราะเกิดติดกันอย่างนี้เนาะ เขาเบียดเสียดกันนะคะ ก็ มีเปอร์เซ็นต์เน่าไวกว่านะคะ ตรงนี้สวยงามมากค่ะ จะดึงออกมาไว้ข้างบนแล้วค่อยตัดขาดูค่ะ ขายังเหลืองๆสวยเลยนะคะ เป็นช่อสุดท้ายของวันนี้แล้วกันค่ะ <laughs> คือเขาเย็นนะ คือวันนี้เสียดายค่ะ มืดไวนะ นี่บางดอกเขาก็เน่าดูค่ะ เละเลย นี่คือผลงานสำหรับวันนี้นะคะ โห ต้นปีหมันได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ